ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะฮะที่เข้ามารับชมช่องแอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะฮะสมาชิกนะ ก็ได้เวลาแล้วฮะสมาชิกนะได้เวลาเข้าห้องเรียนแล้วสำหรับวันนี้นะฮะก็จะมีทั้งหมด สองวิชาฮะวันนี้นะฮะสองสูตรให้สมาชิกได้รับชมกันนะฮะก็ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับ คลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะฮะสมาชิกนะก็ก่อนที่จะเข้าไปดู นะฮะสูตรนะฮะก็มาฟังคำเตือนกันก่อนคำเตือนนะฮะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะฮะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะฮะ ทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะฮะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะ ทุกๆข้อมูลที่ผมนำมา คำนวณให้สมาชิกได้รับชมกันก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะฮะอยู่ที่ตัวของสมาชิกนะฮะจะนำไปพิจารณาด้วยตัวของท่านเองนะฮะ นะครับ ก็ พิจารณาไปตามเป็นสูตรๆไปนะฮะสมาชิกนะก็ชอบ วิชาไหนนะฮะก็นำวิชานั้นไปเล่นนะฮะ ชอบวิชาคณิตสูตรไหนก็นำไปเล่นนะฮะสมาชิกนะ ก็ มาดู ทั้งหมดก็จะมีทั้งหมด สองวิชาฮะวันนี้นะฮะ ก็จะมีสูตรสูตรเก่านะฮะอันนี้จะเป็นสูตรเก่านะฮะ ทางเดินเลข นะฮะแล้วก็มาต่อกันสูตรที่สองอันนี้เด่นล่างสองตัวมาหนึ่งตัวลงให้งวดเมื่อกี้นี้นะฮะทั้งหมดก็จะมีทั้งหมดสองสูตรนะฮะในคลิปนี้นะฮะสมาชิกก็ก็ดูให้มันจบนะฮะ นะครับ อ่ะมาดูสูตรแรกกันก่อน ทางเดินเลขนี่นะฮะ สมาชิกนะ ทางเดินเลขนะครับ นะครับก็เข้าตามนี้จริงนะฮะสมาชิกนะผมทำให้ ตั้งแต่งวดเนี้ยฮะ เนี่ย ลงทำลงให้ที่งวดที่ออกอ่า ข้างล่างสองสามเนี่ยฮะลงงวดนี้เลยงวดแรกนะฮะแต่ไม่ได้เขียนลงวันที่ให้นะฮะสมาชิกเก่าๆที่อยู่ช่อง แอดทอนตำราพารวยก็จะรู้นะฮะสำหรับสูตรนี้ลงให้ทุกงวดนะฮะ ก็ลงให้ตั้งแต่ ที่มันเดินมาสองตัวนะฮะสองตัวธรรมดาจะเป็นเลขสองตัวนะฮะสองตัวมาหนึ่งตัวนะฮะ ก็มางวดที่ออกเก้าศูนย์นี้ผมก็อธิบายไปแล้วนะฮะในคลิปที่ผมลงงวดเมื่อกี้นี้ในช่องแอดทอนตำราพารวยนะฮะ สองตัวนี้มันหลุดผมมาปรับเพิ่มให้มันเป็นสามตัวเพื่อให้สูตรมันเดินนะฮะผลก็ออกเก้าศูนย์ก็มาที่เลขเก้านะฮะงวดเมื่อกี้นี้ได้เลขเก้าหนึ่งสามนะฮะ ผลออก แปดสามนะสมาชิกนะผลออกแปดสาม นะฮะ ก็มาที่เลขสามนะฮะ ปรับเป็นสามตัวนะฮะ ตัวที่สามตัวปรับนี่ฮะมาทั้งสองมามาสองงวดแล้วว่าเมื่อกี้ก็มา ที่ตัวปรับเพิ่มเนี่ยนะฮะ นะก็ตามเอ่อก็ตามนี้นะสมาชิกนะก็มา หลักสามก็มาที่หลักหน่วยล่างก็ถูกทีนี้แผ่นนี้เป็นเป็นแผ่นเก่านะสมาชิก นะฮะ แต่งวดเนี้ยผมทำนะฮะ แล้วก็มาถึง กระดาษมันหมดเออ นะฮะกระดาษหมด ผมก็จะมาทำในกระดาษแผ่นใหม่ให้นะฮะสมาชิกนะก็คือทำในกระดาษแผ่นนี้นะสมาชิกเนี่ยฮะ เนี่ยเพราะผมผมจะไม่เขียนคู่คี่ นำหน้านะฮะเพราะสูตรนี้มันจะได้แต่เลขคี่ทั้งนั้นนะฮะเพราะมันเป็นสูตร เลขคี่นะฮะสมาชิกนะก็ผมจะย้อนขึ้นไปให้ดูแค่ นะฮะย้อนเยอะไม่ได้ฮะสมาชิกนะเดี๋ยวมันจะเยอะไปนะฮะผมจะย้อนขึ้นไป ที่มันออกสองเก้าก็คืองวดนี้นะฮะไล่ลงมานะฮะ นะฮะไม่ย้อนขึ้นไปนะฮะเพราะมันจะเยอะก็ตามนี้นะฮะเข้าใจตามตรงกันนะสมาชิกนะอ่ะมาดู นะฮะสมาชิกนะทางเดินเลขล่างนะครับสมาชิกนะ ก็มาดูงวดนี้ อ่ะอันนี้ยังไม่ได้เขียนนะฮะงวดเมื่อกี้นี้ นะครับ งวดเมื่อกี้นี้ออก แปด สามนะสมาชิกนะออกแปดสาม ก็พ้นออก เอ่อเลขสามเข้ามานะฮะตัวที่ปรับปรับเพิ่มนะฮะ นะครับตัวที่ปรับเพิ่ม นะฮะก็ถูกนะฮะสามก็มาที่หลัก หน่วยล่าง นะครับสมาชิกนะ ก็งวดนี้จะได้เลขตัวไหนนะฮะสมาชิกนะได้เลขตัวไหนไปดูวิธีคิดวิธีทำกันนะฮะอ่ะสมาชิกท่านไหนที่เพิ่งเข้ามา รับชมนะฮะช่องของผมนะฮะหรือยังไม่รู้จักวิธีคิดวิธีทำอ่ะสมาชิกแคปสูตรไว้นะฮะสมาชิกนะ แคปสูตรไว้ นะสูตรก็นำหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะฮะบวกกันสี่ครั้งเลยนะฮะสี่ขีดก็คือสี่ครั้งนะฮะ นะครับนำหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งบวกกันสี่ครั้งแล้วก็มาบวก หลักร้อย เลข ท้ายครั้งที่หนึ่งนี่สองครั้ง นะครับ นะครับแล้วก็ได้เท่าไหร่ก็ไปบวกเลขเก้าคงที่นะฮะตัวนี้ เลขเก้าผมจะเขียนไว้สีแดงๆในในในทุกคลิปในทุกสูตรถ้าเป็นเขียนแบบนี้ก็คือเป็นเลขคงที่นะครับอันนี้ก็จะเป็นเลขคงที่นะฮะบวกกันมางวดนี้ก็จะได้เลขสามเลขสามบวกเพิ่มไปสองแต้มก็จะได้เลขห้า เลขห้าบวกเพิ่มไปอีกสองแต้มก็จะได้เลขเจ็ดงวดนี้ สูตรสิบหน่วยล่าง สามตัวนะฮะ จากสองตัวมาปรับเป็นสามตัวนะฮะ ก็ได้เลขสามเลขห้าเลขเจ็ดนะฮะสมาชิกงวดนี้ได้เลขสามเลขห้าเลขเจ็ดนะฮะ อ่ะ แคปหน้าจอไว้ฮะสมาชิกแคปสูตรไว้เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวก็จะไปเติมนะสมาชิกนะ ก็จะไปเติม งวดนี้ นะครับก็จะได้เลข สาม เลขห้า แล้วก็เลขเจ็ด นะครับก็ตามนี้เลยนะสมาชิกนะจะมาสักตัวไหมก็ให้สมาชิกพิจารณาอ่ะผมลงให้ตั้งแต่งวด งวดไหนอ่ะงวดนี้เนี่ยมั้งอ่ะงวดนี้ฮะ อ่ะงวดที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยอันนี้งวด หนึ่ง สิบ หกสี่อันนี้ สิบหกทับ เก้าทับหกสี่ อันนี้หนึ่งทับเก้าทับหกสี่อ่ะลงให้มาหนึ่ง หนึ่งสองสามสามงวดงวดนี้จะเป็นงวดที่สี่ลงให้จริงตามนี้นะฮะสมาชิกนะก็แคป หน้าจอไว้นะสมาชิกนะ นะครับงวดนี้จะเป็นงวดที่ ลงให้งวดที่สี่ก็งวดประจำวันที่สิบหกทับ สิบทับหกสี่ นะฮะสมาชิกสมาชิกคิดว่าสามห้าเจ็ดจะมาจะสักตัวไหมนะฮะ ถ้าคิดว่ามาก็นำไปพิจารณาด้วยตัวของสมาชิกเองนะฮะสามห้าเจ็ดจะมาสิบหน่วยล่างสักตัวไหมก็ตามนี้นะฮะสมาชิก สูตรแรกก็ผ่านไปนะฮะ ก็มาดูคณิตศาสตร์สูตรที่สองในคลิปนี้นะฮะ นี่นะฮะ เด่นล่างสองตัวงวดเมื่อกี้ลงให้ทั้งทั้งในกลุ่มทั้งหน้าเฟซอ่าสำหรับสองตัวมาหนึ่งตัวล่างนี้นะฮะสมาชิกอันนี้ลงให้ทั้ง ทั้งสามช่องทางเลยแล้วก็ ช่องทางหนึ่งก็คือช่อง YouTube ช่องแอดทอนตำราพารวยลงให้สูตรนี้นะฮะ นะครับก็สองตัวมาหนึ่งตัวจะเป็นเด่นล่างสองตัวนะฮะต่อจากงวดที่แล้วนะฮะ ก็เข้าตามนี้ฮะเดินทางเดินเลข หลักสิบหลักสิบหลักสิบมาหลักหน่วยแล้วก็มาหลักสิบทั้งหลักหน่วยเลยสอง งวดนี้มาทั้งสองตัวแล้วก็มาหลักสิบล่าง งวดนี้ นะสมาชิกนะ นะครับก็สำหรับ งวดเมื่อกี้ได้เลขหนึ่งกับเลขสามนะฮะสมาชิกนะ ได้เลขหนึ่งกับเลขสามผลออกนะฮะ ผลออกแปด สามนะฮะผลออกแปดสามนะครับสมาชิกนะ ก็ นะครับผลออกแปดสาม ก็มาที่เลขสามนะฮะ ก็มาที่เลขสามนะครับสมาชิกนะ ก็ ถูก นะฮะ ถูกมากี่งวดละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดงวดงวดเมื่อกี้นี้นะครับลงจริงให้งวดเมื่อกี้นี้นะฮะสมาชิกนะ ก็เลขสามก็มาที่หลักหน่วย ล่าง นะครับก็ถูกนะฮะสมาชิกตามสูตรนะฮะ นะครับงวดนี้จะได้เลขตัวไหนนะสมาชิกนะไปดูวิธีคิดวิธีทำไปพร้อมๆกันนะสมาชิกนะอันนี้ก็คืองวดเมื่อกี้นี้สูตรนะฮะเนี่ยฮะ นะครับได้เลขหนึ่งเลขสามอ่ะงวดนี้ได้ สูตรได้เลขตัวไหนอ่ะสมาชิก อ่ะมาดู นี่นะฮะสูตรงวดนี้นะครับ สูตรวิธีคิดก็ง่ายๆนะสมาชิกนะ สูตรก็นำหลักร้อย นะครับหลักร้อย มาบวกหลักสิบนะสมาชิกมาบวกหลักสิบแล้วก็มาบวกหลัก สิบล่าง แล้วก็มาบวกหลักหน่วยล่างนะฮะอันนี้จะไม่มีบวกเลขคงที่นะฮะ บวกสี่ตำแหน่งนะฮะ นะครับบวกสี่ตำแหน่ง นะครับสมาชิกนะ ก็ นำหนึ่งมาบวกเจ็ด หนึ่งบวกเจ็ดก็เป็นหกอ่า อ๋อ หนึ่งบวกหนึ่งบวกเจ็ดเป็นหกบ้านแปะไหนนะเนี่ยบวกทำไมบวกแบบแบบนี้ <laughs> เอาใหม่ครับสมาชิกขอโทษขออภัยด้วยครับ หนึ่งบวกเจ็ดก็เป็นแปดนะฮะแปดบวกแปดก็เป็นสิบหกนะฮะสิบหกบวกเก้าเว้ยบวกสาม ก็เป็นสิบเก้าก็เอาตัวท้ายเลขเก้านะฮะมาวางไว้ แล้วก็เก้าบวกเพิ่มไปอีกสองแต้มก็เป็นเลขหนึ่งนะฮะสมาชิกนะ เก้าบวกสองก็เป็นสิบเอ็ดก็เอาตัวท้ายนะเลขหนึ่งนั่นแหละฮะเข้าใจง่ายๆนะสมาชิกนะเก้า บวกเพิ่มเป็นสองก็เป็นหนึ่งนะฮะงวดนี้ก็จะได้เลขเก้ากับเลขหนึ่งนะสมาชิกอ่ะแคป สูตรไว้แคปหน้าจอไว้สมาชิกนะ แคปหน้าจอไว้เรียบร้อยแล้วก็ไปเติมนะครับ นะครับสมาชิกนะก็ไปเติม นะครับอ่ะงวดนี้ก็จะได้เลข นะครับ เลขเก้า กับเลขหนึ่งอ้าว ดูเขียน โอ้ยหนอ เขียนตรงๆก็ไม่ได้เนาะดู อ่านี่ฮะ งวดวันที่ นะครับงวดนี้เป็นงวดวันที่ สิบหกทับ สิบทับหกสี่นะสมาชิกนะก็ <coughs> ขอโทษขออภัยสมาชิกฮะ <coughs> ก็ งวดนี้ลงให้เป็นงวดที่สองลงจริงนะฮะสมาชิกนะลงให้เป็นงวดนี้งวดที่สองนะฮะ ได้เลขเก้าเลขหนึ่งจะมาสักตัวไหมฮะสมาชิกนะฮะสองตัวเนี้ยจะมาสักตัวไหม นะครับก็ให้สมาชิกพิจารณานะครับไปตามสูตรนะ สมาชิกชื่นชอบตัวไหนฮะ ก็จับจองไว้ก่อนนะฮะตามสูตรคณิตศาสตร์เด่นล่างสองตัวมาหนึ่งตัวได้เลขเก้ากับเลขหนึ่ง สำหรับสูตรนี้นะฮะลงให้เป็นงวดที่สอง นะฮะส่วนตัวผมเน้นไปที่เลขเก้านะสมาชิกนะส่วนตัวผมเน้นไปที่เลขเก้านะฮะชอบติดลายสูตรเดี๋ยวก็จะมีทยอยลง สูตรเด่นล่างสูตรใหม่ นะฮะสูตรเก่าสูตรไหนที่มันหลุดแล้วสมาชิกนำไป นำไปเสี่ยงโชคนะฮะถ้ามันหลุดผมก็ต้องขอโทษขออภัยนะฮะงวดเก่าก็มีหลุดหลายสูตรนะฮะเด่น ล่างตัวเดียวนะฮะก็ต้องขอโทษขออภัยสมาชิกเดี๋ยวสูตรไหนที่หลุดผมก็จะ ปลดระวางสูตร นะฮะเดี๋ยวผมก็จะไป หาสูตรใหม่มาทดแทนสูตรเก่าที่หลุดนะฮะสมาชิกนะ นะฮะสมาชิกบางท่านบอกว่าว่าเมื่อกี้ผมให้เลขสี่ล่างไม่ใช่เหรอแล้วคลิปไหนที่มันมีเลขอ่างวดนี้ได้เลขสี่งวดก่อนนี้มันได้เลขแปดอันนั้นคือต้องขอทำความเข้าใจกับสมาชิกสักอย่างนะสูตรสูตรบางสูตรสมาชิก อาจ จะไม่ดูให้มันให้ให้ทุกคลิปวันนี้ผมเข้าใจนะฮะบางคนอาจจะไม่เห็นทุกทุกสูตรเอาพูดง่ายๆนะ สูตรมันเข้านะฮะสมาชิกนะบางครั้งอะสูตรมันเข้านะฮะแต่เวลาผมไปสรุปอะผมไม่ได้นำสูตรที่มันเข้าอะ ไปจับด้วยมันก็เลยเป็นหลุด คือพูดง่ายๆคือชุดสรุปผมอะมันผิดเอาอย่างนี้ดีกว่านะฮะแต่สูตรอะมันเข้าอย่างเช่นสูตรเนี้ย เห็นไหมฮะสูตรเนี้ยมันได้เลขหนึ่งเลขสามนะฮะผมก็ลงคลิปให้อยู่ แต่ในสูตรเด่นล่างผมอะ มันมีไหมฮะ ไม่เลย ผมไม่ได้นำสูตรนี้ไปจับเลย นะฮะ ไม่มีเลขหนึ่งกับเลขสามเลยในไอในเลขสองตัวล่าง นะฮะอันนี้คือคือผมเปรียบเทียบให้ฟัง นะสมาชิกนะถ้าสมาชิกคืออย่างเงี้ย ผมไม่ชอบไงฮะสูตรอะมันมามันเข้า นะฮะแต่ผมไม่ชอบเลขหนึ่งกับเลขสามผมก็เลย สูตรนี้ผมไม่ได้นำไปจับมันก็เลยผิด นะ วันนี้ได้เลขเก้ากับเลขหนึ่งอย่างเงี้ย นะแต่แต่งวดนี้ผมชอบเลขเลขเก้าเอาอย่างนี้เดี๋ยวผมก็จะมีเลขเก้าไปสรุปให้นะครับก็ก็ตามนี้ขอขอขอทำความเข้าใจกับสมาชิกด้วยนะฮะสมาชิกนะหลุดก็คือหลุดนะครับผมไม่ได้มีแก้ไขตัวเลขอยู่แล้วสมาชิกนะสบายใจได้นะที่ติดตามช่องของผมนะครับ นะฮะสูตรไหนหลุดผมก็ทิ้งนะฮะก็จะนำสูตรใหม่มานะครับก็เข้าใจตรงกันนะฮะสมาชิกนะ ก็ ช่วงท้ายนะฮะก็มาฟังคำเตือนอีกสักรอบนะฮะสมาชิกนะคำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะฮะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะฮะทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะ ก็อย่างที่ผมบอกนะฮะ ถ้าสมาชิกดูทุกคลิปสมาชิกชอบ ชอบอ่าคณิตศาสตร์สูตรไหนสมาชิกก็นำไปพิจารณาด้วยตัวของสมาชิกเองนะฮะสูตรมันเยอะอยู่แล้วนะ ก็ก็ดูไปพร้อมๆกันนี่นะฮะสมาชิกนะสูตร วันหนึ่งก็คลิปหนึ่งอาจจะมีทั้งสองสามสูตร อะไรประมาณนี้สมาชิกถ้าดูจบก็สมาชิกก็นำไปพิจารณาด้วยตัวของสมาชิกเองนะฮะ ก็พรุ่งนี้ฝาก พรุ่งนี้จะเป็น สูตรคณิตศาสตร์สูตรไหนนะฮะเดี๋ยวก็จะต่อไปนี้ก็จะไล่ สูตรล่างไปก่อนนะฮะแล้วก็จะสรุปล่างให้ก่อนนะฮะเดี๋ยวก็ขึ้นไปบนนะฮะสมาชิกนะ ก็อีกสักสองสามวันเดี๋ยวผมมาสรุปล่างให้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องของผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะสมาชิกนะฝากกด นะครับติดตามด้วยนะฮะพรุ่งนี้จะเป็นสูตรอะไรนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ